เราก็นึกถึงยายทองใบว่า ท่านเป็นคนดี เป็นคนที่มีบุญคุณกับครอบครัวเราเป็นคนที่มีข้อเอ่อเรียกว่าบุญคุณกับคนทั้งตำบล
อืม
เป็นคนใจดี
อืม ตำบลอะไรฮะโทษที
ตำบลสามเรือน
สามเรือนนะฮะ
สามเรือนอำเภอบางปะอินอยุธยา
อ๋อ ตอนนี้มันเป็นอบตสามเรือน
ใช่ท่านก็ได้ช่วยคนละแวกนั้นเยอะ
อ๋อ อืมอืม
เป็นคนมี
เนาะ
ใช่ เป็นคนมี เป็นคนรวย แต่ช่วยคนจน
อ่า
เรารู้สึกอื้อหือดีมากเลยอะเป็นที่พึ่งของเราเลย เป็นที่พึ่งของครอบครัวเรา
อ่า
พอเราโตมาปุ๊บ เออ เราก็อยากเป็นแบบแบบแบบท่าน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ต้องเรียนนี้นะครับว่าการที่คนเราทำความดีเนี่ย ถือว่าเป็นการสร้างบุญบารมีให้ทั้งกับตัวเอง ให้ทั้งกับสังคมแล้วก็ประเทศชาติ แต่การที่เราจะทำความดีได้นั้น เราต้องเห็นคนอื่น เขาทำความดีมาก่อน แล้วก็เราได้แม่แบบ ส่วนได้แม่แบบมาแล้วเราจะทำยังไงนั้นเป็นเป็นเรื่องของเรา แต่นี่คือการยึดถนนบนสายบุญ บนสายแห่งความดีงาม อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานี่ เคยเล่าให้ผมฟังว่า ท่านไปเจอยายท่านหนึ่งนะฮะอยู่ที่อยุธยา และเห็นยายท่านนี้ทำแต่บุญกุศล กระทั่งถึงวาระสุดท้าย ยายก้มกราบพระแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น เป็นภาพที่ติดตาตรึงใจอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็ได้แม่แบบนั้นแหละ หยิบแม่แบบนั้นเลยมาอยู่ในใจ อยู่ในใจไม่พอยังสร้างสารให้กับยายอีกเนี่ย
ครับ
ตายายตายายใครไม่รู้ตายายอะไร
ครับ
แต่วันนี้ยายมีตัวตน อาจารย์พูดให้คนได้ระลึก แล้วก็ทำแต่กรรมดีอย่างที่อาจารย์ได้เดินมาสิครับ
ครับ ยายคนเนี้ย ชื่อยายทองใบ เป็นคนแถวละแวกแถวบ้าน เป็นเศรษฐีใจบุญ
อำเภออะไรฮะ
อยู่อำเภอบางปะอินนะตำบลสำเรือนอำเภอบางปะอิน
อ๋อ อ๋อเศรษฐีใจบุญ
เป็นเศรษฐีใจบุญ เพราะว่าคนจนไม่มีเงินเนี่ยไปยืมแกเนี่ย
อ๋อ
แกให้ แกให้ความช่วยเหลือ
อ๋อ
ข้อดีของแกคือแกไม่ทวง
ไม่ทวงด้วย
ไม่ทวง
อ๋อ
เออแต่ถ้าจะมาเอาใหม่ต้องเอาเก่ามาใช้ก่อน
อืมอืม
เออ แม่ของอาจารย์เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ก็ไปยืมตังค์แปดพันบาท
อ๋อ
ไปยืมแล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็เวลาขายหมูขายไก่ก็เอาเงินไปใช้ ดีอะคือเหมือนเป็นที่พึ่งของคนในตำบล
อืม
ตลอดเวลา สิ่งที่เราเห็นตอนเช้าที่ทั้งพ่อแม่เราเล่าให้ฟังแล้วเราพายเรือไปโรงเรียนสมัยก่อน
ครับ
เราจะเห็นตอนเช้าเนี่ย ท่านนั่ง
อืม
ใส่บาตร
อ๋อ
ตอนประมาณหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเนี่ยประมาณเนี่ยนั่นรอเพราะว่าพระเนี่ยจะบิณฑบาต
พายเรือมา
พายเรือพายพายเรือมา แล้วก็พายกลับ
อืมอืม
บ้านท่านเนี่ยอยู่ ไม่ห่างวัดก็แทบจะเกือบเป็นหลังสุดท้ายสุดท้าย ผมพายเรือไปโรงเรียนเนี่ย ก็จะเห็นบางวันก็ทันท่านบางวันก็ไม่ทัน
อืม อืม
ใส่บาตรทุกวันตอนเช้า
อืมครับครับ
ช่วยเหลือคนจน วันที่ท่านเสียเนี่ยยายทองใบเสียเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้อยู่ในตรงนั้นหรอก แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่า เป็นวันพระใหญ่ ไปถึงวัดก็ถือตะกร้า ที่ใส่ข้าวใส่กับข้าวนะ
อืม
ก็ตั้งที่ศาลาแล้วก็เดินไปกราบพระพุทธกราบพระพุทธปุ๊บแล้วก็เสียตรงนั้นในท่ากราบ
ครับ อืม
อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเขามีบุญคุณกับเรา แล้วเขาก็มีบุญคุณกับคนทั้งตำบล เขาเป็นคนดี เป็นคนเป็นเศรษฐีใจบุญ มันก็เลยประทับใจตั้งแต่นั้นมา
อืม
วันที่อาจารย์เองมาสร้างสำนักงานบริษัทขายตรงตรงดอนเมืองเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ก็มีต้นโพต้นไทรใหญ่อาจารย์ก็ไม่ตัดเพราะว่าดูแล้วร่มรื่น
อ๋อนี่เขาขึ้นอยู่แล้วตรงโพไซนี่นะ
นะ ครับดั้งเดิมเลย
อ๋อครับครับ
กิ่งก้านเนี่ย กินพื้นที่เป็นไร่เลย
โอ้
ที่เราซื้อสามไร่กว่าไม่ถึงสี่ไร่ ก็เลยต้องลิดบ้างจริง
อืม
ๆ กิ่งก้านนี่ใหญ่มาก
อ๋อครับ
นะฮะ เดิมทีเขามีศาลเขาเรียกว่าศาลปู่มเหสัก
อ๋อสารเดิม
ศาลเดิม ทีนี้พอเราตั้งศาลก็ไปซื้อรูปปั้นของปู่มา
อืม
ทางร้านก็บอกว่า ไม่เอายายไปด้วย เออเอาเราก็เอายายมาด้วย
อ่า
แต่ชื่อศาลเนี่ยชื่อศาลปู่มเหสัก
อืม
แล้วยายชื่ออะไรไม่มี
อืม
ไม่มีคนละแวกแถวนี้บอก เราก็นึกถึงยายทองใบว่า ท่านเป็นคนดี เป็นคนที่มีบุญคุณกับครอบครัวเราเป็นคนที่มีข้อเอ่อเรียกว่าบุญคุณกับคนทั้งตำบล
อืม
เป็นคนใจดี
อืม ตำบลอะไรฮะโทษที
ตำบลสามเรือน
สามเรือนนะฮะ
สามเรือนอำเภอบางปะอินอยุธยา
อ๋อตอนนี้มันเป็นอบตสามเรือน
ใช่ท่านก็ได้ช่วยคนละแวกนั้นเยอะ
อ๋อ อืมอืม
เป็นคนมี
เนาะ
ใช่เป็นคนมี เป็นคนรวย แต่ช่วยคนจน
อ่า
เรารู้สึกอื้อหือดีมากเลยอะเป็นที่พึ่งของเราเลย เป็นที่พึ่งของครอบครัวเรา
อ่า
พอเราโตมาปุ๊บเออเราก็อยากเป็นแบบแบบแบบท่าน
อื
อืม
มนะครับ เห็นไหมครับอ่าการทำคุณความดีของแต่ละคนบอกแล้วว่าแตกต่างกันอาจารย์ไพโรธเห็นคนทำดี อาจารย์ก็ยึดแบบอย่างตรงนั้น และเป็นคนที่ว่าไม่ลืมคุณคน การไม่ลืมคุณคนเนี่ยนะครับ จะส่งผลแล้วก็สร้างสรรค์นะครับ ให้เราเจริญรุ่งเรืองนะวันนี้ก็ถือว่าอาจารย์ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ถือว่าเจริญรุ่งเรืองนะในอาชีพการทำมาค้าขายหรือว่าธุรกิจของอาจารย์
ครับ
ก็มีคนนับหน้าถือตาจำนวนมาก ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับอาจารย์วันนี้ที่นะให้ความรู้บางคนมากราบว่ายังไม่รู้นะที่มาที่ไปของยายเนี่ยมายังไงแต่ตานะรู้ตาไม่สัตว์นะ
ครับ ผมรู้อยู่คนเดียว ไม่ได้เล่าให้กันฟัง
ถ้าถ้า ถ้าถ้าไม่เล่าให้ผมฟังก็ไม่รู้เนี่ย
เล่าให้พี่คำรณเป็นคนแรก
โอ้
ครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากอาจารย์ฮะ
ครับ
รักหยกนะคะ ชื่อกันประพัฒน์ทิพย์ชัดลวีนะคะ ก็อยู่ช่วยเหลืออาจารย์นะคะ เป็นเลขาอาจารย์เป็นสะพานบุญในการส่งต่อความดีนี้นะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่มีความศรัทธา มีความเชื่อนะคะ ในอัครพุทธคุณที่มีมาแต่โบราณแล้วก็ท่านอาจารย์เนี่ยเป็นคนสารตำนานนี้ต่อก็ขอฝากนะคะ แฟนเพจทุกๆท่านด้วยค่ะ ขอให้คุณยายนะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ลูกหลานจะสืบสานความดีนี้ต่อจากคุณยายเองนะคะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ